เดี๋ยวสามนาทีแล้วก็ปิด
ปลาที่ตัวกุ้งตัวใหญ่เลย
นี่ เห็นป่ะ ปลา ดูหัว โอ้ยรถออก
เตรียม ปลาโถ
หาจะเห็นแบบโอ้เจาะ โอเคเอาไปค่ะ
จัง โอ้กุ้งดีพอ
ใส่ตึงหอยเลย
กันว่าจับไปลงปลา
อเมริกากราบทักทายสำบายดีพี่น้องเบิร์ดสกูสกุลเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าพี่น้องฝั่งลาวเนาะบ่ว่าสิอยู่ต่างประเทศก็คือกันแม่น้องโซกะขอกราบทักทายสำบายดีมื้อนี้กะสำบายดีตอนแรกๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะแม่น้องโซกะว่าอันสิไปหาเลาะสอนปลาซิวสนอกอื้อคืออยากมุกเพราะว่าเฮาก็บ่ได้กินดนนะนะแต่ว่า เสียงแม่น้องโซพี่น้องเอ้ยเบิดเป็นน้ำแข็งเหือเมื่อวานนี่เสียเหือแห้งไปจะน้อยเนาะก็เลย <laughs> คอแหบซะเนาะโอเค แต่ว่าไปมื้อนี้กะบ่ได้ไปผู้เดียวดอกพี่น้องเอ้ยกะไปกับพ่อน้องโซคือเก่าเนาะคู่ใจของแม่น้องโซคือเก่านั่นละแต่ว่าก่อนไปแม่น้องโซก็ขอกราบขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องโซเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้ตลอดมากะกราบขอขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวรุ่นไปแล้วแม่น้องโซกับพ่อน้องโซพี่น้องเอ้ยว่าสิมานบ่สอนป่ามันน่ะนะไป ส่วนพ่อน้องโซเพิ่นกะถือกระแยงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง ไปสอนพี่น้องมัน
สอนป่าเดี๋ยวรุ่นไปนำกันว่าสิได้บ่
สอนปลาสอนกุ้งเอาเบิด
ไปพ่อยังก็เอาเนาะแต่ว่าเสียงข่อยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะ คือว่า คือเว้านั่นล่ะอันไปช่วงเฮือเมื่อวานนี่เบิดไปน้ำการเซลเฮือกับบักหลายเติบพี่น้องเอ้ยเพื่อสิฟักฟืนมาเป็นคือเก่านี่ก็ยังอีกหลายวันสนอก เว้าแล้วก็หัวขวัญเจ้าของพี่น้องเอ้ยไฟเฮือก็หลายเออก็บ่ชนะเขาซ้ำสนอกก็ยามันชนะก็ม่วนบ่ชนะก็ม่วนคือแม่น้องโซกว่านั่นน่ะเนาะแต่ว่า มื้อนี้ก็สิไปหากินก่อนพี่น้องเอ้ยไปฟ้าวย่างเพราะว่ามันสิค่ำ โอ้ยหอกยังดีด้วย
มีตัวน้อยเนาะบ่คือตอนนั้นสอนมีตัวใหญ่
ได้ได้เติบเลยพอได้เก็บอยู่ตรงตะบิดก็ได้ แต่ว่ามีแต่ปลาโคกังน้อยเลยกับปลาซิวน้อยนี่ ปลาซิวน้อยนี่โอ้ยเพราะว่าหล้นเทื่อบ่ได้กินเพราะโอ้ยคืออยากหมกสนอก หมกก็คือสิแซ่บเนาะปลาซิวนี่ส่วนใดมีแต่หมกกับก้อยเลย ยามช่วงฤดูฮอดเกี่ยวข้าวเลยพี่น้องเอ้ย คนก็จะมักไข้หลายเจ็บหลาย เพราะว่าส่วนหลายจะมักเป็นหวัดแน่ หรือว่าอากาศเปลี่ยนบ่ทางแม่น้องโซเองก็คือว่าได้รู้สึกเจ็บคอเลย ตอนนี้ก็ได้ ทางน้องโซเองก็เป็นหวัดย่อยอยู่ ป้าตองตัวได้ดี มีแต่ตัวพอดีงาม ปลาซิว
อืมดูตีน
มาตัว เดี๋ยวสามนาทีแล้วก็ปิด
ปลาที่ตัวกุ้งตัวใหญ่เลย กุ้งฝอยเลยนี่ ตัวใหญ่อยู่นะ
โอ้ยเมื่อยเมื่อยแต่พอเมื่อย เสียงกระเป๋าบ่ออกไปน้องโอ้ยเสียงไปหมดละ เสียงไปเบิดน้ำทรงเฮือ ปีใดปีนั้นแม่น้องโซเขามี มีงานทรงเฮือนี่มันบ่มีเสียงหรอกนะ เสียวเฮือพี่น้องโอ้ย บุญออกพรรษา โอ้ยกุ้งของ
ไว้เอาไว้
โอ้พี่ต้ม
แต่ขี้ต้ม
ไหลก็ประคอ
แต่ตัวน้อยตัวใหญ่บ่ได้
อ่าตัว
นะ
มามาเด้อ
ล่างก่อน
ปลาตัวโตนี่โอ้น้องโชค มันแต่หอยโอ้ยหอยสรีบนะ โอ้ปลาคอปลาคอสองตัว คอสองตัว นี่ หอยก็เอาด้วยหอย หอย พอยังก็เอาอุ้ยตัวหอยเป่าเบา เป่าบ่แม่น
เก็บยากมือนี่กี่ตม
กุ้งหลายเนาะ
บ่อยคัก
โอ้ยตองตัวนี้ก็มีแต่ขี้ดินบานนี่ แต่ป้าก็ได้อยู่ นี่ โอ้ โอ้โห มีแต่ปลาซิวพี่น้องเอ้ยปลาซิวเพราะว่าน้ำขี้ดินแดงมีตัวแดงจะคือปลาซิวแหละปาดลมมาเดี๋ยวไปพ้นไปลมมาเดี๋ยวโอ้ตองตัวนี้ค่ะในปลาคอยเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยตองตัวนี้
อุ้ยปลากระเดิดเนาะมีตัวบักใหญ่อยู่ปลากระเดิด
ขอไปไหนคือสิมีปลาปลา
ลองเข่าไปเข่ามึง
เบาลอกเสด็จ
ปลาปลา
เบาลอกเสด็จเนาะ
ล็อกเสด็จ
ล็อกเตอร์ล็อกเตอร์หมอลำหมอลำหมอลำแบบไหนเออโอ้ยเสียงกันเลยเนาะเป็นตะทรงยานเสียงไม่ต้องสู้พี่น้องเอ้ยไปบ่ล่ะเสียงข่อยฝนตกมาเลยหลังจากสอนปลาซิวแล้วแม่น้องโซก็ว่าสิมาสอนเบิ่งดูหวกพี่น้องเอ้ยอันมาเบิ่งหวกก่อนจักสิมีจักบ่แหละนี่น้องก็ได้แต่ว่าน้ำใสๆเบิ่งทรงก็สิมีอยู่เดี๋ยวสิสอนเบิ่งก่อนมีแต่หูหวกทั้งหมดปุ๊บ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 ว้าวเก็บเอาก่อนสู้ก่อนสู้เอาขี้เหนียวก่อนว้าวหวกหลายดีหน่อยดูหวกดูหวกหางแดงๆนี่สุดยอด
พวกยังหางแน่
นี่ย่อขึ้นลงก่อนสู้ปุ๊บเต็มตองเลยเอเดปุ๊บเดี๋ยวเก็บขี้เหนียวเอาไว้ก่อนปลาตองตัวนี้พี่น้องเอ้ยดูเขียดพวกลูกเขียดหางแดงเห็นบ่หลายดีบาดละเกือบเป็นถ้วยปุ๊บปลาตัวเดี๋ยวเราจะเก็บเอาขี้เหงื่อออกก่อนตัวบักใหญ่นึงเลยปุ๊บตัวบักใหญ่นึง ปลาตัวพี่น้องเอ้ยมันโซกไรไข่แมงดาสะดอกนี่แต่ว่าในน้องนี่มีแมงดาเด้ นี่ ไข่แมงดา นี่ เห็นบ่ เสพกับไข่แมงดาเด้พี่น้องเอ้ยยำแต่เปาะแต่เปาะเลย นี่ ลองเอาหัวพี่น้องเอ้ย
พวกนี้อยู่เฮิกอยู่เลิกเนาะ
มันจะอยู่เลิกเลย ถอยถอย
ไม่ไผ่ลายกระโดด อ้าขาวกุ
จับนี่จับจับจับ จับ ดูหัว
หัว
ปลา ดูหัวเลย ออมสิพักอีเลือดอุ้ย
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีแต่ตัวใหญ่ด้านซ้ายกำลังยาวมากเลย โอ้โห นี่ เดี๋ยวเก็บขี้เหนียวกันหมด เดี๋ยวเอาใส่ก่อนแต่ว่าใส่ก็ใส่ถุงยางพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่กับคู่ก็มีปลาซิวนะ
อืมอีหลีอีหลี แซ่บ
เครื่องถุงยางแล้ว ตอนนี้ค่ะแม่น้องโซก็ได้ขึ้นในพระโอยจากโซนหัวกะแต่ว่ามันก็ใกล้สิค่ำแล้วนะแม่น้องโซก็สิได้เมื่อเนาะแต่ว่าส่วนหัวกับปลากะได้หลายสำไรกะเดี๋ยวเฮาก็มาเบิ่งกันอยู่เฮือนพุ่นแหละเดี๋ยวแม่น้องโซเมื่อก่อนบัดนี้เดี๋ยวบ่พอกันอยู่เฮือนพุ่นแหละบัดนี้เนาะ มาฮอดเฮือนก็บ่ทันฮอดดอกพี่น้องเอ้ยกะมายามเบิ่งตอนก่อนเพราะว่าช่วงบางยามฝนตกแฮงเลย แต่ว่าจักสิลงจักบ่เลย ทางอีพอเรายามเบิ่งนะ นี่ทางอีพอปลาตัว
จ้าสิมันมันใช่กับปลาซิวว่ะ
กะยากะยาใส่ด้วยใส่ด้วยใส่ด้วย
มันขี้ดินนี่ตีล่ะ
กะยากะยาเมื่อเลือกเอา
โธ่มันบ่เป็นหรอกโอ้ โห
ใส่รถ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 
ป้าพุ่นมัน โอ้ยสิลายปลาซิวเด้
บ่สิได้ดอกเขาก็เลือกเอา
จำ
บ่ได้เอาคุมาสองอันซ้ำพี่น้องเอ้ย
แน่
แต่ว่าปลาถือหลายเติบไอ้พ่อว่ะ มานรอบค่ำนี่พี่น้อง ฝนตกตอนค่ำนะ
แต่ว่าน้อยบ่ป้านี่
ฝนตกก็บ่แห้งปานใดเลยแต่ว่าฮอดยามปลามันลงแล้วว่าซั่นซะเนาะ
ปลามันเออ มันจะขึ้นไปอันบังตัว น้ำไหลอ่ะ จักจักจักที่
ตัวนี้ตัวแม่น้องโชคสอนมาได้
เอามาเนี่ยมา
ตัวนี้ตัวสอนมานะใส่ด้วย
มา
โอ้ยรถโอ้ย
โอ้ เตรียม ปลาโถ
มีแต่ปลาปากเลยโอ้ย
ก้อย
ไปเด้อบ่
ไปอ่ะ
ตอนก็ยามแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยก็เมื่อได้บัดนี้ ได้ซดเดียวว่าซั่นซะ
เบิ่งแน่
ได้ตองเดียว
เตี้ย ป้าหน่อยน้ำเว้ย
โอ้ยปลายังหลายแต่ว่ามันบ่ลงพี่น้องเอ้ย ผู้ห่วงเขาก็โอ้ยสองคนห่วงเขาก็ปานนั้น ค่ำมืดล่ะ ตอนนี้ก็ฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ยพวกทางยายเราก็เลือกปลาซิวถามแม่น้องโซกะยังทายเครื่องนะปลาโตปลาซิวกะได้บักหลายเติบเลยพู แต่ว่าปลาตัวนี้ก็ปลาโต มีแต่ปลา
ป้าเนี่ย
ปลาปากปลาดุกเนาะ
ยังลงอยู่
ลายดิ นี่
ลูกนี่เอาไปขายมืออื่นข้า
เอาวัดนี่แหล้วมุกก็ใบมุกแน่
ปลาซิวก็ได้บักหลายเติบพี่น้องเอ้ยทางยายเราเลือกเพราะว่า
เอาโคมไปเอาอันนั้น
อัน ทางตาเราสิอันเฮ็ดจับได้
ผักแห้งด้วยกองด้วย
เฮ็ดก้อยปลาซิวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเรามากินก้อยปลาซิวนะแล้วก็ต้มเอาปลาคอแน่เนาะแล้วก็แกงลูกหวกแน่ โอ้เมนูสามเมนูพี่น้องเอ้ยมานี่ อาหารเกิดได้มื้อนี้ได้
กุ้งจะ
เดี๋ยวถอกหวกก่อนหวกก็พอได้ได้ เต็มถุงยาง ป้า
กระทุงน้อยใช่ล่ะ
เดี๋ยวเก็บใหม่ๆ
นะ เอากระทุงน้อยโตแกงเอา
เสียกวดกวดนี้นะนี่นะ
ตอนนี้ก็ เลือกเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำร้อนลวกก่อนมาเลยโอ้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 น้ำร้อน
อันนี้ห้องตี
นี่เดี๋ยวเอาน้ำร้อนใส่ลวกเอาขี้มันออก นี่ โอเคเดี๋ยวจะน้อยเขาจังตองเอาให้มันได้ขี้มันออก นี่แล้วเขาก็กวนกวนให้ให้ขี้มันแตกออกแต่ท้องมันนี่บ่ นี่ขี้มันก็แตกออกเลย
อย่ามาข่าวคือ
ป้าเป็นใสๆแล้วก็เอาไปล้างน้ำ หลังจากเขาเขาแกงให้มันแตกออกจากกันเนี่ยแล้วเขาก็ตักมาใส่น้ำเย็นเลย
เอาตัวนั้นบ่ ประคองบ่มันบ่เสียเนาะ ตัวนี้พี่แซ่
นี่
มันจะได้จกออกจกเขา
ป้าโต โตอุ้ยสวยอยู่พี่น้องเอ้ย
จะจะอ้อมบ่
แมงโซสิแกงใส่ผักนางเดือด
อย่าสุเรนเขานะ
เขาแกงอันขี้มันออกแล้วสกาไม่โตอุ้ยสวยพี่น้องเอ้ยป้าโต แกงใส่ผักนางเดือดคักเลย
แต่วันหยวก
ตอนนี้ก็อันเอาขี้เอายางออกเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยป้าโตอุ้ยสวยอยู่เลยเดือกอีหยังออกหมดแล้วกะเดี๋ยวมันโซตำบักพริกทำกันแกงก่อนสิแกงใส่ผักนางเดือดพี่น้องเอ้ยอุ้ยขึ้นมาแล้วก็อยาก ตำบักพริกก่อน
ใส่ ต้องไปนี่สิช่วยกู
โอเคบักพริกกระตำแดกเลยเดี๋ยวเราทำการแกงมัน เอาพริกใส่ก่อนนี่บักพริกอะสัดจวดลงไป แล้วก็พักนางเดือด นี่ ทำการปรุงมัน ใส่เกลือโอ้ยเกลือกระสมิดใหญ่ก็เรียกกระโดดไปหน่อย นี่ แกงนัว แต่ว่าเขาจะใส่น้ำเพราะแต่อุจุได้นี่ เขาจะบ่ใส่น้ำลายได้ เขาจะเฮ็ดแบบอูเจาะ โอเคเอาไปข้างไฟบัดนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นต้มปลาเป็นโอ้ยทั้งตาเราจัดการเรียบร้อยระยะเขาแห้งเราก็เลยซอยมันโซเฮ็ดแต่ว่าจะได้ทายแต่บางอันไปหน่อยโอเคต้มปลาก็สุกเลยเดี๋ยวปรุงก่อน หลังจากปรุงต้มปลาแล้วก็ ข้างหม้อแกงหวกต่อบัดนี้ ตอนนี้หม้อกระพดเด้เดี๋ยวมันโศกซีมึงก่อนปลาตัว หอมมาดีเลยพี่น้องเอ้ย หอมผักอัน นางเลิศ
ป้าจะบ่เอาหยังเต็งขะบ่อยู่เลยเฮ้ย
แซ่บคักพี่น้องเอ้ยโดนๆเทื่อบ่ได้กินโอเคปรุงก่อน
นะ ลาวขึ้นใส่เอาแต่ว่า
เดี๋ยวตักก่อน
หมูเป็นราคาเล่นลาว
จัง
เดี๋ยวตักต้มปลาต่อกัน
ตุ่มได้ตุ่มดีพอ
ใส่ทั้งหอยเลย นี่พี่น้องกับข้าวแม่นางโซกมันนี่กะ ไล่แกงหวก ใส่ผักนางเลิศนะคะต้มปลาไปเลย ต้มปลาคอพอดีกับฝนตกจักหน่อยตัวนี้ก็จะเป็นจำปลาซิวเนาะ ทั้งตาเรามักจำคือหยังเป็นโอ้ยจำกับแจ่วสมมีผักครบสุดโอเคมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวแดงในแม่นางโซกมานี่มา ปลาตก จำแกงหวกก่อน อือ เดี๋ยวจิ้มมือต้มปลาตาบ้าง
กินเป็นอย่างนี้กูจะกินตั้งเองเลย อ๋อ มันมัวยางกูก็
ใช่ยัง ไม่ใช่
โล เยอะ บ่มั่นใจปะลงเลย
ในเวลานี้ก็แม่น้องโซ่และกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วก็คลิปนี้ก็สิได้ขอปิดลงเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเราจังพ้อกันใหม่แต่ว่าผู้ใดที่ว่าเข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้ให้แม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไป แต่ว่าผู้ใดว่าอยากพลาดคลิปใหม่ๆของแม่น้องโซ่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งหรือว่ากดติดตามไว้ให้แม่น้องโซ่ในเด้อพี่น้องเด้อ